เขาบอกว่าเดี๋ยวเดินตรงนี้แล้วเดี๋ยวเดินเลียบไปนะคะ เราจะเสียงเบาลงเนาะ เขาบอกว่าสามทางไหนนี่ ไป ว้าว my god ทุกคน ไปไหนเนาะ มาค่ะ มา เข้าไป unboxing ห้องไม่ใช่สิ ห้องมาจาน unboxing ได้ยังไง <laughs> มา room tour ค่ะ oh my god นี่ ทาดานห้องน้ำสำหรับของเราค่ะ มีเป็นโซน shower นะคะหนึ่งจุด มี sink เป็นแบบกลมเนาะ แล้วก็ มีข้าวของให้นะคะ นี่มีแก้วน้ำตรงนี้ด้วย อุ้ยชอบมากนะคะ มีไฟสำหรับแต่งหน้า และนี่ค่ะ ลักษณะห้องน้ำเป็นพื้นแบบเชื่อมกันนะคะ ไม่ได้มีการแบบทำเป็นชั้นที่ลดหลั่นลงไปเนอะ เพราะว่าเขาทำไว้สำหรับตรงนี้ที่เป็นโซนเปียกอยู่แล้ว โอเค งั้นเราเดินต่อค่ะทุกคน พอเข้ามาก็จะเจอเตียง เตียงเดี่ยวนะคะ เพราะว่าเรามาคนเดียว แล้วก็จอ นี่ค่ะ นี่ มีเก้าอี้นั่งนะคะ มีหัวเตียงมีเวลาบอกชัดเจนนะคะและที่สำคัญที่ภูมิใจนำเสนอสำหรับห้องนี้นะคะ เพราะว่าห้องนี้เป็นแบบ Pool Access ค่ะทุกคน ก็คือเราสามารถที่จะกระโดดลงสระได้เลยค่ะ จะกำหนดว่าหลังหกโมงเย็นจะรบกวนให้ทุกคนไม่เล่นนะคะ เพราะว่าจะเป็นการรบกวนแขกห้องอื่นนั่นเองท่าทางค่ะทุกคน This is a pool access ค่ะ คือแบบว่าก้าวไปแล้วก็คือลงสระได้เลย มีเก้าอี้นั่งแบบว่ารับลม อันนี้นะคะนี่ค่ะนี่คือนะว่าการใส่อันนี้เข้ามามันทำให้รู้สึกว่าห้องมันดูกว้างขึ้นนะ ในมุมนะนี่คือจอใหญ่มากทุกคน มันใหญ่ มันใหญ่ยังไงเนี่ยโหมันใหญ่แบบอลังการงานสร้างโอ้โห เราต้องถอยเท่าไหร่เพื่อที่จะให้ถ่ายจอเต็ม ว้าวนะคะ แล้วก็ตรงนี้ ของที่ได้นะคะ ก็มีคริสตัลอ่ะตรงนี้คือตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าตู้ที่เขาให้มานี่คือประมาณไหน มีเป็น bathrobe ให้นะคะอุ๊ยอันนี้ให้เยอะหน่อยนิดนึง มี safety box มีช่องให้วางของนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ สิ่งที่เรารอคอยค่ะ slipper มีเตารีดให้ด้วยค่ะทุกคนอ่าด้านล่างนี้นะคะ ก็จะมีเป็น hair dryer ให้ ส่วนนี้ทิชชู่สำรองค่ะ แล้วก็เหล่าผ้าเช็ดตัวเช็ดหน้าต่างๆ ก็จะให้มาในปริมาณสำหรับสองคนนั่นเอง แต่ว่าเรามาคนเดียวก็ใช้เหมาไป Conditioner Shampoo Body Wash นี่เป็นแบบกดตามสบายเลย ของที่เขาให้มาดานห้อง Pool Access นี่มันก็ดีอย่างนี้นะคะ คือเหมือนแบบนั่งแล้วมันก็เห็นเลยอะไม่ต้องยังไม่ต้องไหว้ก็ได้นะคะ บรรยากาศมันก็ดีแล้วอะนี่นะคะ หลังจากใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันแล้วเราจ่ายไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยห้า บาทเท่านั้นนะคะ ราคาก่อนลดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าบาท ซึ่งตอนน็อตจองเนี่ยทั้งหมดคือโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ด้วยนะคะ